วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น สส.หรือออกเสียงประชามติ และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ ถูกจำกัดสิทธิทางการเมือง 2 ปี จากคำถามที่ว่า ถ้าผู้มีสิทธิ์ไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่น สส.หรือออกเสียงประชามติ และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้ง จะถูกจำกัดสิทธิทางการเมือง 2 ปีใช่หรือไม่ ในเรื่องนี้ขอตอบว่า หากผู้มีสิทธิ์ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น อบต.เทศบาล หรืออบจ.ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.หรือไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ และมิได้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ หรือได้แจ้งเหตุแล้วแต่เหตุนั้นไม่ใช่เหตุอันสมควร จะถูกจำกัดสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนดเหมือนกันเป็นเวลา 2 ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือวันออกเสียงประชามติ สิทธิที่ถูกจำกัดเหมือนกันมี 4 ข้อ ดังนี้ 1. สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส.หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสว 2. สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ 3. ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภา 4. ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิทธิที่ถูกจำกัดเพิ่มเติม ดังนี้ กรณีที่ไม่ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีก 2 ข้อ คือ 1. เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น 2. ดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการรองประธานสภาท้องถิ่น กรณีที่ไม่ไปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีก 1 ข้อ คือ ไม่สามารถยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสส.ได้ กรณีที่ไม่ไปออกเสียงประชามติ ถูกจำกัดสิทธิเพิ่มอีก 1 ข้อ คือ ไม่สามารถเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อขอความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติได้ การจำกัดสิทธิ์มีกำหนดเวลาครั้งละ 2 ปี นับแต่วันเลือกตั้ง ครั้งที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หรือออกเสียงประชามติ ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และหากในการเลือกตั้งหรือออกเสียงประชามติครั้งต่อไป ผู้นั้นไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งอีก ให้เริ่มนับเวลาการจำกัดสิทธิ์ใหม่ หากกำหนดเวลาการกำจัดสิทธิ์ครั้งก่อนยังเหลืออยู่เท่าใด ให้กำหนดเวลาการจำกัดสิทธิ์นั้นสิ้นสุดลง รวมถึงการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างด้วย เช่น นายก.ไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งอบจ.เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 และไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ จึงถูกจำกัดสิทธิ์เป็นเวลา 2 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 31 มกราคม 2570 และเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล นายก.ก็ยังไม่ได้สิทธิ์กลับมา เพราะยังถูกจำกัดสิทธิ์การเลือกตั้งอบจ.อยู่ จะพ้นเมื่อ 31 มกราคม 2570 ดังนั้น ประชาชนทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือออกเสียงประชามติ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติ ได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือบริการสายด่วน 1444 แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ